เอาละครับเพื่อนๆสวัสดีเพื่อนๆชาวไทยเชื้อสายเกลือทุกคนทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมอีกแล้ว MRHotGamer นะวันนี้นะครับก็มาอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Line Gear List หรือว่าเกมเศรษฐีแล้วนะครับก็หลังจากที่ผมได้ลงคลิปเมื่อวานนะครับก็บอกเลยว่าวันนี้ผมมาทำคลิปของท่านวิเคราะห์อีกแล้วเป็นคอนเทนต์ใหม่ของผมนะครับก็เป็นการตอบโจทย์แล้วก็การอธิบายต่างๆว่าการแลกจี้เนี่ยมันแลกจี้ไหนดีหรือว่าจี้ไหนต่างๆจากการคำแนะนำจากผมนะครับแล้วก็สุดท้ายแล้วผมก็จะพูดต่างๆให้ฟังว่าแล้วก็อยู่ที่ตัวแบบว่าเพื่อนๆเนี่ยจะแลกกันนะครับว่าจะแลกจี้ไหนหรือว่าจะทำเว้นไหมอะไรเงี้ยเวลาตอนนี้ก็อยู่ที่9โมงนะผมก็อัดที่ประมาณ9โมง7นาทีนะก็ได้มาอัดคลิปนะครับก่อนจะไปนะครับผมก็ขอฝากของท่านแฟนเพจนะใต้ล่างแคปชั่นนะครับก็ใครที่แบบว่าอยากจะดูเกมอื่นก็สามารถไปกดติดตามไว้ได้นะครับหรือว่าในช่องนี้ผมก็จะลงเหมือนเดิมนะครับก็คนดูไม่ดูก็ <laughs> มันก็ไม่รู้เหมือนกันละผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ถ้าเข้ามาดูเนี่ยผมก็ดีใจแล้วไม่ว่าจะเป็นคลิปไหนครับไม่ว่าจะเป็นคลิปเกมอื่นเกมนี้เกมนั้นเกมนู้นนะครับ stream นู้น stream นั้น stream นี้นะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆจริงๆแค่กดคลิกเข้ามาดูเนี่ยผมก็ขอบคุณมากแล้วนะครับไม่ต้องอะไรมากโอเคก็ขอฝากอันนี้อีกนิดนึงนะครับก็เป็นของท่าน GTA เซิร์ฟของท่านมิวทีนะครับก็เป็นของท่านเซิร์ฟรู้จักของผมเองซึ่งเปิดขึ้นมาใหม่เป็นเซิร์ฟที่เปิดมาแบบว่าสนอง need นะครับของตัวเองแล้วก็เป็นของทางด้านอยากเห็นหลายคนเนี่ยเล่นสนุกมีความสุขนะครับก็สามารถขับทางด้านเซิร์ฟเนี่ยผมก็บอกเลยว่าเป็นเซิร์ฟที่แนะนำเลยนะครับก็ใครที่จะมาเล่นบท roleplay หรือว่าต่างๆเนี่ย story เนี่ยอาจจะเดือดแน่นอนเพราะว่าถ้าคนเยอะเนี่ยมันน่าจะมันนะฮะแต่ถ้าคนน้อยเนี่ยมันก็อาจจะไม่สนุกใช่ไหมแต่ถ้าคนเยอะเนี่ยก็ไปสร้าง story เล่นกันได้นะสำหรับทางด้านเซิร์ฟนี้นะครับมาด้วยกันเนี่ยก็แน่นอนนะจะได้รับของทางรถทำงานไปด้วยนะครับก็มา4คนขึ้นไปนะครับก็อย่าลืมแบบว่าเข้ามาเล่นด้วยกันเยอะสำหรับทางด้านเซิร์ฟนี้นะครับส่วนของทาง Discord หรือว่าลิงก์สมัครเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาแจ้งทีผมก็จะมาถามเฉยว่าจะมีใครสนใจหรือเปล่านะครับส่วนของทางด้านภาพนี้เดี๋ยวผมจะโพสต์แยกในชุมชนเนาะก็ใครที่ต้องการหรือว่าวันที่แบบว่าเปิดแล้วนะครับแต่ผมอาจจะมาไลฟ์ดูครับสำหรับทางเซิร์ฟนี้ผมก็เข้าไปเล่นชิวๆผมก็เข้าไปเล่นกับใครผมก็ไม่บอกแล้วกันนะ <laughs> โอเค สำหรับทางด้านเว้นนี้นะครับก็ ผมจะพูดแบบว่าไม่ยาวมากนะฮะหลังจากที่เปิดคลิปมายาวแล้วนะครับก็เป็นของทางด้านจี้เป็นจี้ในหลังเองมันก็เลยไม่ต้องพูดอะไรเยอะเนาะสำหรับทางด้านจี้ในหลังวันนี้นะครับก็จะเป็นของท่านหมวกไทเทเนียมอุปกรณ์เขียนแบบ teleport นะครับถุงมือไททันแล้วก็ไกแม่เหล็กหัวมุมนะครับปืนฉีดน้ำแล้วก็เป็นอุปกรณ์ UFO นะครับผมจะตัดจี้เป็นจี้4หลักบนแล้วกันนะครับจริงๆปืนฉีดน้ำมันก็ดีนะถ้า ผมขออนุญาตพูดทุกจี้แล้วกันนะครับตั้งแต่จี้แรกนะครับ UFO นะครับความสามารถของเขาเนี่ยมันเป็นความสามารถที่ เดี๋ยวพาไปดูแล้วกันลืม ไม่ลืมหรอกแต่แบบว่าผมไม่มั่นใจเปอร์เซ็นต์นะ เจ้าจี้ UFO เนี่ยผมรู้สึกว่าจะเป็นไปข้างหน้านะครับเดี๋ยวผมนี่ครับผมก็มีเมื่อตกพื้นที่ของฉันนะโอกาส 30% นะครับเคลื่อนที่ไปข้างหน้านะแล้วก็เรียกฝ่ายตรงข้ามเนี่ย ภายในแถวน่ะในระยะเวลาน่ะไม่ใช่ในระยะเวลาดิในระยะ8ช่องนะครับก็จะไปข้างหน้ากับเราแล้วก็โอกาส 75% น่ะสร้างแลนด์มาร์คอัตโนมัติทั้งหมดนะครับใช่ป่าวะ อ๋อไม่ใช่ดิสร้างแลนด์มาร์คอัตโนมัติเฉยๆนะครับไปพื้นที่ที่เลือกเหมือนเพ่ยๆก็คือเป็น30 75นะ30เคลื่อนย้าย75เนี่ยไปสร้างแลนด์มาร์คนั่นเองผมก็บอกเลยว่าเป็นจี้ที่แบบ เนี่ย คือ ผมไม่รู้ผมทำมาทำไมตอนนั้นอ่ะผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าผมทำมาทำไมนะเพราะเปอร์เซ็นต์อ่ะมันน้อยมากเว้ยเพื่อนๆมันน้อยจริงนะครับซับจี้นี้ผมบอกเลยว่าตัดผ่านได้เลยใครที่จะหาจี้นี้นะครับก็แต่ถ้าใครหาแบบว่าสะสมก็ไม่ว่ากันนะครับสำหรับทางด้านสะสมนะก็สายสะสมน่าจะรู้กันอยู่นะโอเคและต่อมาครับอันนี้จี้ปืนฉีดน้ำใช่ไหมโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า แต่ผมจะพูดในสมุดภาพทั้งหมดเลยแล้วกันผมจำจี้ได้ละ อ่ะ ปืนฉีดน้ำนะครับผมไม่ได้ทำนะก็เป็นของทางด้านเมื่อฝ่ายตรงข้ามตกแลนด์มาร์คของเราโอกาส 65% น่ะถูกขังนะครับแล้วก็เมื่อตกพื้นที่ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยโอกาส 70% น่ะยกเว้นข้ามหนทางและไปยังพื้นที่ที่ใกล้ที่สุดนั่นเองนะครับก็ เป็นปืนฟองบวกกับผ้าคลุมนะครับก็เป็นของท่านจี้ปืนฟองกันตายนั่นเองนะครับแถมของทางด้าน เป็นมีขังศัตรูเป็นสายที่แบบว่าสายล้มนะครับแล้วก็มีการตายในตัวเป็นจี้ที่แบบว่าเหมาะกับสายล้มและมีการตายในตัวสับจี้นี้ถามว่าดีไหมเปอร์เซ็นต์น่ะก็อยู่ที่ระดับโอเคนะครับแต่สำหรับทางด้านปืนฟองเนี่ยผมรู้สึกว่าน่าจะไม่ค่อยมีคนใช้แล้วนะครับปืนฟองเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นเล่นมาเป็นถุงมือช้อนเอาเพราะว่ามันมีหลุมที่กันเมืองได้ด้วยไงประเด็นนะครับก็เลยจี้เนี่ยมันก็เลยแบบว่าไม่ค่อยแบบว่าเป็นจี้ที่ต้องการสับทางด้านเพื่อนๆเท่าไหร่แต่ถ้าใครเล่นถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้นะผมก็ตอบมาเลยว่าเล่นได้แต่ถ้าเป็นที่นิยมไหมก็ไม่เป็นที่นิยมนะครับสับจี้นี้และถามว่า ถ้าทำมาสะสมได้ไหมก็อันนี้ก็แล้วแต่สาวเพื่อนๆเพื่อนๆแล้วกันนะแต่ผมเนี่ยไม่ได้ทำเพราะว่าไม่มีเพชรจริงๆนะครับก็จี้นี้ก็เป็นจี้หนึ่งที่ก็โอเคแหละนะครับก็โอเคมาแล้วต่อมาครับ เอาแล้วผมมือบอลจริงๆอะไม่โดนปุ่มปิดไมค์แล้วเป็นแกนแม่เหล็กหัวมุมนะครับอันนี้ที่ผมบอกเลยเป็นโอลิมปิกที่ค่อนข้างเก่งนะสับจี้นี้นะครับก็ คุณสมบัติของเขาเนี่ยความสามารถนะครับเมื่อ ตกหัวมุมนะโอกาส 75% น่ะ ดึงหน้าหลังโอลิมปิกนะครับ4ช่องไม่ว่าจะเป็นพื้นที่เราหรือพื้นที่ทีมนะครับแล้วก็โอกาส 70% น่ะติดตั้งการ์ดท่องเที่ยวโอลิมปิกในพื้นที่พิเศษทั้งหมดนะครับเป็นพื้นที่พิเศษก็คือเป็นพื้นที่ที่แบบว่าเราไปจุดตรงกลางปุ๊บแล้วเราสามารถเคลื่อนย้ายไปตรงในแถวได้อะไรอย่างนี้นะฮะก็จะเป็นการ์ดดวงมาแทนนะครับก็บอกเลยว่าเป็นจี้ที่ค่อนข้างกดดันของทางด้านฝ่ายตรงข้ามสายวิได้ค่อนข้างดีเป็นจี้ที่เหมาะกับสายล้มที่ค่อนข้างเก่งนะครับลูรูเบลเนี่ยน่าจะใช้กันเยอะสับจี้นี้ถามว่ามันดีไหมผมก็ตอบไปตอนนี้เลยว่ามันก็ใช้ได้อยู่นะครับ แต่บอกเลยว่าอาจจะโดน ของทางด้านหลุมดักเมืองได้แต่ก็ เราก็สุ่มไปเจอใช่ไหมมันก็ไม่สามารถกำหนดได้ว่าเราจะเจอตัวละครอะไรหลุม หรือว่าใส่หลุมหรือไม่ใส่นะครับสับจี้นี้ก็ถือว่าเป็นจี้ดีจี้หนึ่งสับทางด้านสายของทางด้านไปหัวมุมนะครับไม่ว่าจะเป็นไอรีนดาร์ลูรูเบลเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ตอบโจทย์มากนะครับก็มีแนะนำเป็นการแนะนำที่ตรงปกอยู่นะสับทางด้านไอจี้เนี้ยโอเคและต่อมาครับเป็นจี้ของทางด้าน อุปกรณ์เขียนแบบ teleport ใช่ป่ะนะครับที่มาในเวนนี้นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะแต่ผมดูแป๊บ โอเคเป็น teleport นะครับ ก็ ความสามารถของเขาเนี่ยนะผมจะพาไปดูแล้วกันนะครับว่ามันทำอะไรได้ teleport อยู่ไหน เมื่อก่อสร้างอาคาร3หลังนะครับโอกาส 80% เนี่ยย้ายไปยังจุดสตาร์ทนะแล้วก็เมื่อตกพื้นที่ landmark ของฉันหรือว่าพื้นเราสร้างเนี่ยจะมีโอกาส 35% ไปพื้นที่หัวมุมนั่นเองนะครับสับจี้นี้ก็ถามว่าดีไหมผมตอบได้เลยว่ามันดีนะครับเป็นจี้สร้าง สาย meta ที่ค่อนข้างแบบว่าไวนะครับก็เหมาะกับดาร์ลูรูเบลไอรีเนี่ยไม่ต้องใส่ก็ได้นะหนูเอื้อยนะครับก็ถ้าเป็นลูรูเบลใส่จี้เนี่ยก็เป็นจี้ของทางด้าน ที่สายเกมไวนะครับแล้วก็น่าจะเป็นบิสกิตนะครับที่น่าจะเล่นแล้วโอเคเพราะว่ามันมี recharge ด้วยนะครับบิสกิตถามว่าเอื้อยเล่นได้ไหมก็เล่นได้นะแต่เอื้อยส่วนใหญ่เนี่ยจะนิยมเป็นแปลนอื่นกันแล้วนะครับสับจี้นี้ถามว่าดีไหมผมก็ตอบได้เลยว่ามันก็ยังเป็นจี้ที่ค่อนข้างใช้ได้อยู่นะครับก็เป็นอยู่จี้ที่แบบ top อยู่นะครับสับทางด้านจี้นี้เป็นจี้ที่สายสร้าง land ได้ค่อนข้างไวแล้วก็ถ้าเป็นการแข่งเนี่ยผมว่าหลายๆคนน่าจะเลือกใช้จี้นี้กันมาเพื่อที่จะจบสกอร์ได้ค่อนข้างไวนั่นเองนะครับแล้วก็สามารถ control พื้นที่ได้ก่อน จี้นี้ก็เป็นอีกจี้หนึ่งที่ตอบโจทย์ด้วยนะครับอย่าลืมไปเปลี่ยนเป็นซูเปอร์ด้วยนะครับ และต่อมานะครับเป็นจี้สุดท้ายแล้วนะครับมันอยู่ไหนเอ่ยมาใหม่เนี่ย <laughs> น่าจะนานแล้วนะทีเนี้ย เลื่อนเลื่อนเลื่อน อ้าวเดี๋ยวนะผมหาไม่เจออันนี้ผมไปอะไรชนะแล้วกัน โอเคก็เป็นของทางด้านหมวดไทเทเนียมนะครับก็เป็นเพิ่มควบคุมลูกเต๋าแม่นยำ 53% แล้วก็โปรอีก 7% หลัง turn ที่ 2 แล้วก็โอกาส 80% อ่ะป้องกัน skill การบังคับย้ายหรือว่าการจับของฝ่ายตรงข้ามนะครับ2ครั้งนั่นเองจี้นี้ก็เป็นจี้โหมดหลักๆและอยู่แล้วนะครับที่หลายๆคนเนี่ยต้องมีต้องใช้กันเพราะว่ามันเป็นจี้ของทางด้าน ที่มันสามารถการสายล้มแล้วก็การสายวิกด้วยกันเองได้นะครับสายวิกเดี๋ยวนี้ก็มี skill ฆ่าด้วยนะอย่างเช่นนาซิสก็มีเตะนะอะไรเงี้ยก็ระมัดระวังด้วยนะครับสายวิกสมัยเนี้ยอันตรายแล้วนะ <laughs> แล้วก็จี้เนี่ยมันบอกได้เลยว่าเป็นจี้ที่แบบว่าต้องใส่ไปนะครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยหมวกสงกรานต์เนี่ยอาจจะได้ถูกถอดลงนะครับเพราะว่า เนื่องจากมันไม่มีการตายเนาะบางคนเนี่ยไม่มีรองเท้าป้องกันนะครับก็เลยไม่สามารถใส่หมวกสงกรานต์ได้จี้นี้ก็เป็นอีกจี้หนึ่งที่ตอบโจทย์ของเพื่อนๆมากมันสามารถ ทะลุของทางด้านการจับได้การจับนะครับก็อย่างเป็นเช่นการจับก็คือจะเป็น1การดักนะครับ2ก็ เป็นการที่แบบว่าวางป้าย stop นั่นเองนะครับก็เป็นของทางด้านดักทั้งคู่แหละเป็น skill ของทางด้านอย่างเช่น CL นะครับริโกริกะอะไรเงี้ยสามารถผ่านป้าย stop ได้นั่นเองนะครับแล้วก็เป็นของทางด้าน Dark Dion นั่นเองนะครับเราก็สามารถผ่านของทางต้นอ่อนได้หรือว่าจะเป็นดักอย่างเช่นหมีตุ๊กตาเนวนาอันนี้ก็สามารถผ่านได้เช่นกันนะครับสำหรับชั้นจี้นี้ไม่ต้องมีอะไรมากมายนะครับไม่ต้องพูดเยอะก็คือบอกเลยว่าหมวกเนี่ยมันต้องมีอยู่แล้วนะครับ ถึงแม้เนี่ยเปอร์เซ็นต์มันจะดูแบบว่าเวอร์วังอลังการแต่ผมบอกเลยว่าแอบออกยากนะโดนทะลุบ่อยมากนะครับใครที่เล่นหมวกไทเทเนียมน่ะน่าจะรู้กันดีนะผมก็เป็นนะครับโอเค และต่อมาครับเป็นจี้มาใหม่นะครับเป็นจี้หนึ่งไม่ใช่จี้มาใหม่ดิเป็นจี้รีเมคนะครับที่เพิ่มเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับเป็นแบบว่าซูเปอร์ให้อัปเกรดนั่นเองอันนี้บอกเลยว่าเป็น ถุงมือไททันที่หลายคนตามหามานานๆเมื่อไหร่แม่งจะเอามาเลยหลังและเวนนี้เอามาแล้วครับสถานถุงมือไททันนะความสามารถของเขาเนี่ยเมื่อตกหรือว่าก่อสร้างหรือว่าอัปเกรดแลนด์มาร์คนะครับโอกาส 80% เนี่ยสร้างหลุมดำแล้วติดตั้งฟองสบู่พื้นที่หลุมขาวนั่นเองนะครับแบบที่ผมพูดในตอนเนี่ยก็คือเป็นซูเปอร์นั่นเองก็จะอยู่ที่ 80 นะแต่ถ้าเป็นธรรมดาจะอยู่ที่ 75 นะแต่ถ้าถามว่าผมเนี่ยว่าเอาซูเปอร์หรือว่าธรรมดาดี ผมก็ได้ตอบได้เต็มปากได้เลยว่าเปอร์เซ็นต์เยอะมันก็ย่อมดีกว่าอยู่แล้วแต่ 80% เกมเนี่ยมันชอบอาถรรพ์เพื่อนๆหลายๆคนน่าจะเป็นกันนะผมก็เป็นบ่อยนะครับมันก็เลยแบบว่าไม่ค่อยน่าแลกเท่าไหร่แต่ถ้าถามว่า ถ้าเป็นผมเนี่ยผมก็อาจจะแลกแหละแต่ผมรอดูวันท้ายๆแล้วกันเพราะว่าผมมีถุงมืออยู่3อันนะครับแล้วก็ option หนึ่งเนี่ยไม่ได้ใช้เลยก็อาจจะแลกเป็นอันนี้มาอีกอันนึงมาใช้แล้วก็ไปเปลี่ยน option เอานะครับสถานจี้นี้ โอเคมันเพิ่มเปอร์เซ็นต์ด้วยนะทั้ง2จี้เลยไม่ว่าจะเป็น teleport หรือว่าถุงมือไททันเนี่ยมันก็เพิ่มนะครับโอเค เว้นนี้ก็ น่าจะเป็นเว้นที่ตอบโจทย์เพื่อนๆแล้วกันใครที่ทำเว้นก่อนมาเนี่ยก็น่าจะหมดเพชรกันหมดแล้วนะครับ ส่วนใครที่แบบว่า ยังไม่ได้แบบว่าทำเว้นเนี่ยก็ลองคิดดูก่อนก็ได้นะดูคลิปผมกันก่อนก็ได้ว่าจะทำเว้นหรือไม่ทำนะเว้นนี้นะครับบอกเลยว่ามันเป็นเว้นที่ ค่อนข้างยากหน่อยนะเปอร์เซ็นต์มันอะผมได้พูดไปคลิปรีวิวแล้วเมื่อวานนะครับก็1% 2% 3% อะไรเงี้ยก็ลอง คิดดูก่อนแล้วกันโอเค ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันไม่น่าจะมีอะไรเยอะนะครับก็ผิดพลาดประการไหนต้องได้ขออภัยด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมที่สำคัญนะ GTA นะอย่าลืมมาเล่นกันเยอะนะเขาไม่ได้จ่ายผมนะแต่แบบโปรโมทให้นะครับสถานะเซิร์ฟนี้นะครับก็เป็นเซิร์ฟที่แบบกันเองกันเองอ่ะคุณรู้จักนะผมก็เลยอยากให้เพื่อนๆมาสนุกกันนะครับผมก็อยากเห็น role แต่ละคนแล้วก็อยากเห็นในเรื่อง story ผมไม่ได้เล่นแบบว่าแนว story เดือดนะอาจแต่แบบว่าเล่นขำๆแล้วก็ดู story มากกว่านะครับก็เล่นธรรมดาเฉยครับ ไปละสำหรับคลิปนี้นะครับก็ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายเจอกันนะผม